สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะธาตุน้ำนะธาตุน้ำประกอบไปด้วย มีน กรกฎ และก็พิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคมปี 2564 ค่ะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ รักษาสุขภาพระวังตัวระวังใจแล้วก็ระวังกายดีๆนะคะ โควิดก็เข้ามา แล้วก็ไหนจะเรื่องความรัก ไหนจะเรื่องหลายๆเรื่องนะคะ ปัจจัยหลายๆอย่าง อยากให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจแล้วก็มีแรงที่จะสู้กับทุกๆเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค กิฟจะแบ่งทั้งหมดเหมือนเดิมนะ เป็นทั้งหมด3หัวข้อด้วยกันนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ ความสัมพันธ์ของคนโสดและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูไพ่กันก่อนเลยนะคะ พลังงานค่ะของคนมีคู่นะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่พลังงานหลักนะคะ เป็น The Chariot นั่นเอง 6 เหรียญนะคะ King ถือดาบค่ะ 2 ไม้เท้า Death Hangman 10 ดาบ Wheel of Fortune แล้วก็ The High Priestess นะคะ ชาวธาตุน้ำคะ ช่วงนี้ ช่วงเดือนนี้หรือก่อนเดือนมกราคุณหัวร้อนหรือเปล่า คุณมีสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างโมโห หรือว่าทะลุดุดันอะไรกันหรือเปล่าคะ The Chariot นะคะ บ่งบอกถึงสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างฉุนเฉียวเลยนะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่า คู่ของคุณค่ะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำ รู้สึกว่าเหมือนคุณจะไปจับโป๊ะอะไรเขาได้นะคะ บางอย่างจับโป๊ะในที่นี้นะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงคุณไปสังเกตพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ข่าวสาร หรือได้ยินอะไรมาเนาะจากเรื่องราวเก่าๆของเขานั่นเองนะคะ หรือว่าคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณอาจจะมีชะงักติดหลังนั่นเองเนาะ ถ้าคู่ของคุณและตัวคุณเองนะคะ ชาวธาตุน้ำ ถ้าเป็นรักระยะไกลนะคะ ช่วงนี้คุณออกแนวที่จะแบบ toxic มากๆ คือแบบคิดมาก แล้วก็แบบ ในหัวนี่เต็มไปด้วยความคิดแบบความหวาดระแวงอะค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ไปทำอะไรให้หวาดระแวงหรือว่า วิตกขนาดนี้นะคะ แต่ไพ่ก็ค่อนข้างขึ้นมาในลักษณะที่ว่าถ้าไม่ใช่ชาวธาตุน้ำหรือว่าคู่ของชาวธาตุน้ำเองนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยนะในช่วงนี้ The High Priestess ก็ไม่ได้บ่งบอกถึงไพ่ที่หมายถึงคนในความลับหรือว่าอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นอย่างเดียวนะ มันอาจจะหมายถึงช่วงนี้ค่ะ สภาวะของพวกคุณนะคะ เสน่ห์ของพวกคุณค่ะ อาจจะทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ มีโอกาสที่จะหึงหวง แล้วก็มีโอกาสที่เราจะคิดมากมากๆของมากๆไปอีกนะ เพราะว่าไพ่เดทก็ขึ้นมานะคะ ไพ่เดทก็หมายถึงว่า เรื่องราวเก่าๆ คนรักเก่าอะไรเก่าๆก็ได้ มันอาจจะวนเวียนมาไม่เข้ามาฝั่งคุณนะคะชาวธาตุน้ำหรือว่าอาจจะเป็นฝั่งของคู่คุณนั่นเองนะคะ ที่จะได้มีปัญหาอะไรกันแบบนี้ Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นมาระหว่างกลาง 10 ดาบนะคะ กับ High Priestess แบบนี้นะ กิฟมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสภาวะความรู้สึกของคุณนะคะชาวธาตุน้ำในช่วงนี้ คุณรู้สึก เต็มอิ่มเต็มกลืนกับความรู้สึกเจ็บปวดหรือเปล่า10 ดาบแน่นิ่งไปเลยนะ ชาไปหมดเลย หรือว่าคุณอาจจะได้ไปรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ Wheel of Fortune ก็หมายถึงเรื่องบางเรื่องเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ของคุณนั่นเอง คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ Wheel of Fortune หมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย แล้วก็การตัดสินใจได้ด้วยว่าคุณจะอยู่แบบ10 ดาบ หรือคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมาทำอะไร หรือว่าลุกขึ้นมาเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณจะต้องพิจารณาดีๆว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะมันทำให้ปวดหัวแล้วก็มันทำให้ ถึงขั้นที่จะต้องแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันหรือเปล่า แต่กิ๊บมีความรู้สึกนะคะว่าใครในที่นี้บางคนนะคะปกปิดอะไรบางอย่างไว้มันเลยทำให้รู้สึกว่าชาว ธาตุน้ำนะคะคิดมากเป็นกังวลแล้วก็เหมือนจะหุนหันพลันแล่นนะรู้สึกเหมือนว่าเราให้เขาแบบเต็มที่เราเต็มที่กับเขามากเรารักเขามากเราดูแลเขาทุกอย่างแต่สิ่งที่เราได้มาคืออะไรเอ่ยคือความที่รู้สึกแบบ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้เหมือนมันเป็นความรักที่ไม่มีความใส่ใจอะค่ะเหมือนเขาก็รักคุณนะเหมือนเขาก็รักคุณนั่นแหละแต่ว่าคุณรู้สึกได้ถึง ทำไมเหมือนไม่รักฉันเลยอะไรเงี้ยเหมือนรักฉันน้อยลงหรือเปล่าซึ่งเซนส์ของคุณมันอาจจะจริงก็ได้นะเพราะว่าไพ่แห่งความลับต่างๆจุดจบหรือว่าเรื่องราวที่มันเรื้อรังเรื่องราวที่มันแบบ ผ่านมาเก่าๆแล้วมันกลายเป็นประเด็นในทุกๆรอบเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณจะต้องจบกันจริงๆก็ได้นะคะชาวธาตุน้ำช่วงนี้มีสตินิดนึงอย่าโวยวายนะอย่าตีโพยตีพายนะจ๊ะที่รักถ้าคุณตีโพยตีพายเนี่ยโอ้ยสถานการณ์ที่มันอาจจะแบบ เราหองระแหงอ่ะมันอาจจะถึงขั้นที่แบบเลิกราอะไรแบบนี้ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวกิฟขอไพ่เพิ่มนะคะสถานการณ์นะคะสถานการณ์ของ ชาวธาตุน้ำค่ะ จะเป็นอย่างไรต่อคะ หนึ่งเหรียญนะคะ6ไม้ค่ะ6ไม้เท้า จะมีคนนะคะลุกขึ้นมาทำอะไรกับ สถานการณ์นี้ค่ะถ้าไม่เป็นตัวธาตุน้ำเองนะอาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะอาจจะลุกขึ้นมาสร้างความเชื่อมั่นค่ะความหนักแน่นเหมือนเขาก็ทำให้คุณเห็นนะคะว่าเขายังมีคุณอยู่นะอะไรแบบนี้ไม่อยากให้แบบปัญหาอื่นเข้ามาแต่บางคนก็ อีโก้เยอะจัดด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนกว่าจะพูดกว่าจะทำอะไรก็กลัวเหมือนกันค่ะว่ามันจะสายไปเนาะมันอาจจะเป็นนาทีสุดท้ายที่แบบว่า ไม่ได้ต้องการแล้วคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะมันแลดูแบบ มันก็ไปได้เรื่อยๆแหละมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้หวือหวาหรือฉูดฉาดอะไรมากแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขาดความที่รู้สึกว่ามั่นคงอะค่ะขาดความมั่นคงทางจิตใจขาดความเชื่อมั่นว่ารักครั้งนี้มันดีจริงหรือเปล่าแล้วก็รักครั้งนี้มันสามารถพัฒนาหรือว่าสร้างอนาคตกับคนคนนี้ได้จริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่ ไพ่บอกกับชาวธาตุน้ำนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาสถานการณ์แล้วก็รักษาสมดุลของคู่ครองแล้วก็ของตัวคุณเองไว้อย่างดีมากสมดุลในที่นี้คืออะไรสมดุลในที่นี้คือคุณสามารถรักษาสถานการณ์ค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรุนแรงร้ายแรงแค่ไหนคุณจะเป็นธาตุน้ำที่ค่อนข้างนิ่งนะในช่วงเดือนมกราค่ะคุณจะดูสถานการณ์แล้วก็ค่อยๆปรับไปยังไม่ค่อยที่จะ โวยวายอะไรมากเท่าที่ควรนะอันนี้คือทางแก้นะแต่จริงๆแล้วไพ่เมนหลักของคุณนะคะคือ Chariot ก็คือการแบบหุนหันพลันแล่นการทะลุปุโป่งอะไรแบบเนี้ยคือมันค่อนข้างจะขัดแย้งอะช่วงนี้ชาวธาตุน้ำคุณก็จะค่อนข้างที่แบบน้ำเวลาไหลก็ไหลเชี่ยวเวลานิ่งก็นิ่งซะจนน่ากลัวแบบเนี้ยก็เลยอยากจะไพ่แนะนำมาแบบนี้นะก็เลยอยากจะให้ชาวน้ำค่อยๆนิ่งแล้วก็ค่อยๆดูสถานการณ์ดูนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เราคิดจริงๆหรือเปล่ามีใครเล่นไม่ซื่อหรือว่ามีใครแอบคุยอะไรกับใครหรือเปล่าแต่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณน่ะเหนื่อยมากๆเหนื่อยที่จะประคับประคองนะคะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์แต่มันก็ทำให้คุณชาแล้วคุณก็เจ็บไปถึงหัวใจเลยนะคะเนี่ย10 ดาบขึ้นมาปักกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงานของคู่นะคะคู่ชาวธาตุน้ำค่ะ ไพ่พลังงานหลักของเขานะคะเป็น4ไม้เท้านะ อันนี้พลังงานหลักอันนี้พลังงานหลักของคุณนะหงายไว้ก่อนตีกันไว้ก่อน8ไม้เท้านะคะ4เหรียญค่ะ7ไม้เท้านะคะ10เหรียญ5ดาบ7ไม้7เหรียญนะคะแล้วก็10ไม้เท้าแล้วตามด้วยคิงถือไม้เท้านะคะ ไพ่แลดูเหมือน คู่ของคุณนะก็รู้สึกอะเหนื่อยหน่ายเหมือนกันแต่ถามว่ามั่นคงกับคุณไหมก็ค่อนข้างมั่นคงนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างรู้สึกว่าช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังตัวเหมือนกันนะระมัดระวังตัวในที่นี้หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะระเบิดใส่เขานะคะธาตุน้ำเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ค่อนข้างรักษาอาการไม่ค่อยอยากที่จะ ลุกขึ้นมาตอบโต้หรือโต้แย้งอะไรนะคะรู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันถ้าอย่างอื่นนะคะสิ่งเร้าอย่างอื่นนะคะทำให้ชาวธาตุน้ำหรือคู่ของชาวธาตุน้ำเนี่ยเหนื่อยมามากแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องอื่นมาปนกับเรื่องส่วนตัวสักเท่าไหร่เนาะ10เหรียญขึ้นมาก็ดีนะคะแล้วไพ่ประจำตัวหลักของเขาคือสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าก็เป็นถึงคือ มันเป็นการที่แบบว่ามั่นคงอะค่ะ มันเป็นอนาคตแล้วก็มันค่อนข้างที่จะโอเค ช่วงนี้เขาแลดูวางแผนอนาคตหรือเปล่า ชาวธาตุน้ำนะคะ คู่ของชาวธาตุน้ำอาจจะวางแผนอนาคตหรือว่าวางแผนอะไรแบบนี้อยู่เนาะ ซึ่ง ไม่ค่อยอยากให้ชาวธาตุน้ำวิตกคิดมากไปสักเท่าไหร่ เรื่องที่เขาไม่ได้บอกอาจจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะแอบมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเซอร์ไพรส์ในด้านที่ดีหรือว่าในด้านที่ไม่ดีนะคะ แต่ดู main ไพ่หลักแล้วอะมันก็ยังเป็นความรักค่ะ แต่เขาก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าคุณไปวีดหรือไปปรี๊ดใส่เขามากๆ หรือแบบสภาวะอารมณ์ของธาตุน้ำที่ไม่นิ่งอ่ะ เขาจะทนได้อีกไหม แล้วความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ในเดือนมกรา ไม่รู้ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความเครียดเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองด้วยไหม สถานการณ์ที่มันอยู่รอบข้างเขาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การล็อกดาวน์อันนี้พูดถึงอนาคตนะคะที่ไม่แน่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าสภาวะบางอย่างนะคะเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวของเขาเองลำพังมันก็ค่อนข้างเครียดสะสมอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้ชาวนะธาตุน้ำเนาะคุณจะต้องใจเย็นๆแล้วดูสถานการณ์ดีๆนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ภายนอกของแต่ละวันมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ กิ๊บเลยอยากให้คุณที่จะ ค่อนข้างใจเย็นนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาขยายไพ่กันนิดนึงนะคะ ขยายไพ่ในเชิงของ คู่ค่ะคู่เขาคิดยังไงกับคุณบ้างเอ่ยนะคะชาวธาตุน้ำนะ คู่ของชาวธาตุน้ำนะคะคิดยังไงแล้วก็มีอะไรที่อยากจะบอกกับชาวธาตุน้ำบ้างไหมคะ The Lover คุณก็คือความรักนะคะ แต่ช่วงนี้ช่วยใจเย็นๆหน่อย <laughs> เขาก็เหนื่อยเนาะหลายๆอย่างมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สามารถแบบเปิดใจคุยออกมาได้อะค่ะมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า ฟาดฟันกันด้วยอารมณ์นะคะบางคนคืออาจจะฟาดฟันกันด้วยความเงียบ <laughs> อย่าใช้ความเงียบมาคุยกันนะอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ Queen Cups ค่ะคือ กิ๊บมีความรู้สึกนะ ว่าคู่ของชาวธาตุน้ำช่วงนี้เขาแลดูเป็นคนที่แบบจะนิ่งเฉยอะค่ะปกติอาจจะไม่ค่อยยอมหรือเปล่าแต่ช่วงเดือนมกราหรือรู้สึกว่าเหนื่อยหลายๆเรื่องนะคะเหนื่อยกับปัจจัยรอบด้านอะไรบางอย่างเลยทำให้มีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะต่อล้อต่อเถียงกับคุณสักเท่าไหร่เลย The Moon คิดมากอยู่แล้ว The World นะคะช่วงนี้เขาบอกเขาอยากอยู่คนเดียวนะ รู้สึกเหมือนแบบถ้าคุณไม่ได้อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันเนาะหรือว่า ห่างกันคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุมีน ไม่ใช่ธาตุมีนลัคนามีนราศีมีน ขึ้น The Moon เนาะ แล้วก็ The Lover นะคะ The Lover เป็นชาวเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุน คุณอาจจะดีลอยู่กับ2ราศีนี้ก็เป็นได้เนาะ เอาเป็นว่ากิฟอยากให้คุณค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังคำพูดนะคะ กับคู่ของคุณนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเท่านั้นเองเนาะ เขาก็คิดกับคุณดีอยู่นะ ไม่ได้ว่ามีสถานการณ์ที่แบบเลวร้ายหรือว่าอะไรเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและคู่นะคะ ชาวธาตุน้ำ มีแนวโน้มแล้วก็มีสถานการณ์อะไรที่อยากจะบอกเราอีกคะ ขอพลังงานไพ่ด้วยนะคะ คิดมากไปก็ไม่ดีอ่ะ ทั้งๆที่บางอย่างมันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ ดินก็คือมังกรพฤษภกันนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุเดียวกับคุณนะ Justice ค่ะ ลัคนาตุลราศีตุลนะ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบนะคะ ธาตุลมกุมตุลเมถุน The Sun นั่นเองนะคะ คุณอาจจะ เอาแล้วล่ะ <laughs> เริ่มมีประเด็น คุณอาจจะ เปิดใจค่ะ มันใช้คำว่าเปิดใจได้ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะไม่ได้บ่งบอกถึงมือที่3สักเท่าไหร่เนาะ ถึงจะมีนะ กิฟเชื่อว่าธาตุน้ำน่าจะไปได้ น่าจะผ่านไปได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โตเลย ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องปรับกับทัศนคติคนมีคู่นะ คุณจะต้องปรับการใช้คำพูด แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะคะ ความลับบางอย่าง หรือความลับในใจที่มันเป็นเรื่องที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะ ชาวธาตุน้ำ คุณจะต้อง แบบพยายามที่จะ เปิดความรู้สึกของตัวเองออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนจะมีการเคลียร์ใจครั้งยิ่งใหญ่นะ The Sun อาจจะได้แบบได้พูดอะไรออกมาก็ได้ แต่มันก็ยังเป็นความรักค่ะ คุณสองคนรักกัน ก็ไม่ได้มีแนวที่จะเลิกกัน คืออารมณ์ของคุณนะธาตุน้ำคุณก็แบบ เหมือนแบบตัดพ้อเลิกก็เลิกปะอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีคำว่าเลิกนะคะ คำว่ารัก คนรักของคุณไม่ได้อยากได้ยินเลยนะ ทำยังไงก็รักษาใจกันนิดนึงนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ออราเคิลแนะนำอะไรบ้างคะ ยังไงก็ยังเป็นความรักนะคะ ยังไงก็ยังเป็น คู่โซลเมทของคุณอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนาะถ้าปัญหาที่จะมีจริงๆก็คืออาจจะเป็นเรื่องความน้อยอกน้อยใจความเข้าใจกันมากกว่านะคะ ความรู้สึกว่าอยากได้ในที่คืออยากได้อะไรที่มากกว่านี้ เช่นความรู้สึกที่เขาควรจะเข้ามาเติมเต็มเรา ความรู้สึกที่เขาควรที่จะดูแลเรามากกว่านี้เหมือนเราช่วงนี้เราก็งอแงเราอยากได้ความรัก เหมือนเด็กเรียกร้องความรักอะค่ะ แล้วซึ่งแต่ละคนนะคะมีหน้าที่ที่จะต้องทำแล้วก็มีงานมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องดูแล ก็ยังอยากจะให้ชาวธาตุน้ำน่าใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคุยเนาะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะคะมันก็ไม่ได้แย่เนาะ อยากจะให้แค่แบบปรับ เรื่องคำพูดแล้วก็การใช้อารมณ์สักนิดนึงแล้วกันนะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ มาเลยค่ะ 5 เหรียญเนาะ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุน้ำนะ คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะเงียบหายไปค่ะ แบบ อยู่ดีๆก็ให้ไลน์ไม่ตอบแบบนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องวิ่งตามนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเราก็ยังอยากได้แหละ ต่อให้นานเพียงใดนะคะ ก็ยังอยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับคนคนนี้เนาะ โอเค judgment นะคะ จะมีการกลับมานะคะ ถ้าใครบางคนนะในที่นี้นะคะ หายไปค่ะ หายไปแบบว่าอยู่ดีก็เงียบไปเลย อยู่ดีก็อย่างที่บอกนะคะ ไลน์ไม่ตอบ ตอบคำสองคำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาเนาะ กลับมาครั้งนี้ก็อาจจะกลับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงคะ พอคุยได้เท่านั้นแหละ เหมือนจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่จะไม่ค่อยโอเคนะคะ กับการพูดคุยในครั้งนี้นะ ขึ้นทั้ง2ถ้วยแล้วก็8ถ้วยเลยเนาะ แฮงแมนนะคะ มีใครในที่นี้รู้สึกว่า คบเราเพื่อฆ่าเวลานะ รู้สึกว่ามาหาเราในเวลาที่เขาต้องการเท่านั้นเองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ลับค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ จะมาก็มา จะไปก็ไป เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถคาดเดาอะไรเขาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ แนวโน้มนะคะ แนวโน้ม ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำนะคะ จะ มีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างเนาะ5ถ้วยนะคะ เป็นความผิดหวังนะคะ ค่อนข้างที่น่าเสียใจพอสมควรเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องผิดหวัง แล้วก็มันก็จะต้องเจ็บปวดนะคะ คุณเลยแสดงออกมาเหมือนกันค่ะ ถ้า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปไม่ได้ คุณก็เลือกที่จะแสดงออกมาแบบ ยิ้มออกมาข้างนอก แต่ข้างในร้องไห้ไปแล้วอ่ะ ข้างในคือ น้ำตานองอาบสองแก้มอะค่ะ เขาก็ยังแลดูเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคุณนะ จะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนิ่งจริงๆด้วยค่ะ ความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับแน่นอนเลยค่ะ คือเหมือนแล้วแต่อารมณ์อะช่วงนี้ไม่ค่อยควบคุมอารมณ์กันเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ รู้สึกอยากจะมาก็มาจะไปก็ไป ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำเองหรือว่าคนที่ชาวธาตุน้ำดิวอยู่ด้วยนะคะ เหมือนเขาอยากจะมาเขาก็มาอยากจะไปเขาก็ไปอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยค่ะ คุณก็ไม่ได้อยากได้แล้วอะแต่คุณก็ รู้สึกว่ามันเป็นความรัก <laughs> มันเป็นอะไรที่ฉันแบบฉันไม่อยากปล่อยไปเลยอะมันเป็นแบบนั้นอะ ใจก็ไม่ได้อยากได้แล้วล่ะตอนนี้มันมีแต่ความเสียใจอะ แต่คุณก็ยังปล่อยวางหรือว่าทิ้งคนคนนี้ไปไม่ได้อยู่ดีนะคะ ใช่จะมีการติดต่อสื่อสารไม่เป็นคุณก็เขาเนี่ยแหละค่ะก็ อีกฝ่ายหนึ่งอยากจบอีกฝ่ายหนึ่งอยากเจ็บอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งก็ถอยหนีอะไรแบบเนี้ยอ๋อก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดึงเชือกเลยค่ะคนไหนปล่อยนะคะ คนที่ไม่ปล่อยเชือกอะค่ะเจ็บนั่นแหละก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณควรจะ ทำอะไรให้มันชัดเจนนะถ้าจะ ยอมรับสถานภาพแบบนี้คุณก็ควรจะยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตกับมันให้มีความสุขนะคะถ้าคุณรับไม่ได้คุณเดินออกมาดีกว่าคุณจะได้ไม่ต้องเสียน้ำตาเนาะจะได้ไม่ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มันผูกเวรผูกกรรมผูกความเจ็บปวดอะไรแบบนี้ค่ะที่มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอะค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle แนะนำหน่อยนะสำหรับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันเป็นความรักค่ะมันเป็นความรู้สึกดีๆมันเป็นความรู้สึกที่ คุณรู้สึกว่ามันสตรองคุณรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ควบคุมได้ ว่าอย่างนั้นเถอะนะเนี่ยไพ่ใบนี้มาอีกแล้ว ถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะไม่ค่อยที่จะ พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็จะพยายามทำ ทุกๆอย่างแล้วก็ทำทุกๆความสัมพันธ์นะคะให้มันดีขึ้น ใช้ทุกๆนาทีทุกๆวินาทีและทุกช่วงเวลาเพื่อมีความสุขอยู่กับคนคนนี้อะค่ะ ในที่สุดกิฟก็มองว่าคุณน่าจะ ไม่ไปจากเขานะต่อให้คุณเจ็บปวดมากมายแค่ไหนก็เถอะคุณก็จะไม่ move on นะคะ มาขอพลังงานไพ่ให้กับคนโสดกิ๊งกิ๊งกันบ้างเนาะโสดแบบว่าโสดสนิทโสดแบบหัวใจปิดตายโอ้โหโสดกันแบบโหดร้ายไปเลยนะคะโสดกันแบบโสดจริงๆเนาะแบบ ไม่มีใครเลยนะ คนรักเก่าๆ เพื่อนเก่า เพื่อนแนะนำเพื่อนมาแล้วจ้าคนโสด คุณยังไม่สามารถ move on จาก คนรักเก่าอะไรเก่าๆได้นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารจากเขามานะ เป็นการสื่อสารที่คุณก็ไม่ได้อยากจะสนใจนะ <laughs> เป็นการสื่อสารที่คุณรู้สึกว่า อะไรอ่ะ จบกันไปแล้วไม่ใช่หรอ ก็แปลกใจนิดนึงอะคิดถึงหรอ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย คนที่จะเข้ามาหาคุณอีกนะคะ คนโสดจะเป็นรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะ The Hierophant ราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภนะจ๊ะ คุณรู้สึกว่า โอ้โห มันเป็นความลับอะไรไปหมดเลยค่ะ มันไม่ค่อยชัดเจนเลยเนาะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่า คนคุย หรือว่าคนที่จะเข้ามานะ ตัวเอง กิ๊บมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่อยากได้ความสัมพันธ์นี้ อยากจะโสด อยากจะครองตัวให้มันรู้สึกล้านลาหรือชิลอะไรไปมากกว่านี้ก่อน คุณอยากจะทำบุญแสวงบุญไปนอนวัดสัก3วัน5วัน7วันบวชชีพราหมณ์ด้วยซ้ำนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าอะไรที่ผ่านมาในช่วงที่เดือนที่แล้วแล้วมาเนาะ ปีแล้วแล้วมาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ค่อนข้างมีบาดแผลนะคะ มีปมในใจนะ คุณรู้สึกว่าทุกวันนี้คือคุณจะต้องพยายามทำทุกอย่างนะคะ ให้มันดีขึ้นด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นเองนะคะ คุณถึงจะอยู่ได้ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในช่วงนี้นะ ชาวคนโสด คุณจะไม่รับเขาเลยค่ะ คุณจะไม่เปิดใจรับหาใครเลยนะ เดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิลแนะนำหน่อยนะคะ คุณก็อยากหวังลึกๆแหละว่าคุณอยากจะมีใครสักคนในชีวิตนั่นแหละ แต่คุณน่ะ เลือก <laughs> เยอะ เพราะด้วยความที่ว่าคนเก่าก็กลับมา คนเก่าคุณก็แลดูเหมือนที่จะมีจิตมีใจอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็รู้แหละว่ามันพัฒนาไม่ได้แล้วอะค่ะ กลับไปก็กลายเป็นเหมือนแบบคนในความลับของเขาอีกอะไรแบบเนี้ย กิฟรู้สึกว่าถ้าคุณไม่อยากมีแฟนหรือว่าไม่ได้อยากที่จะคอมมิตกับใครนะคะ คุณเอาดีทางด้านเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ดีกว่าเนี่ยกิฟว่าคุณยังแอบส่องสอดส่องคนเก่าๆของคุณอยู่เลยนะคะ ชาวคนโสด คุณยังไม่ได้ปล่อยวางจากคนเก่าเลย แต่คุณก็เลือกที่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็มองเขาแบบนิ่งๆเงียบๆไป หรือว่าคุณอาจจะแอบมองคนที่เข้ามาหาคุณก็ได้ค่ะ คอยสังเกตพฤติกรรมนะคะ บางอย่างว่าเขาสามารถทำอย่างที่เขาพูดได้หรือเปล่า แล้วก็สามารถที่จะจริงจังกับคุณได้หรือเปล่า คุณค่อนข้างประเมินเยอะนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงนี้ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ความรักค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามนะ ชาวธาตุน้ำ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่พูดคุยกันทุกคลิปเลย ยังไงวันนี้ต้องไปก่อน ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ เป็นห่วงนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ